หยุดอยู่
ยังบ่ขนยังบ่ออกอู้บักใหญ่พี่น้องคุณนะ เป็นพ่อพันธุ์ ผู้ใด สนใจอยากได้อัน มามามาเฮ็ดมาสมเป็นพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
ยื่น
เทียละเทียละสองพันเนาะ
ค่ะ
นี่พี่น้อง
สองพันจนติดพุ่นละพ่อ
สองสองพันประกันจนติดเนาะ
จ้ะ
เบอร์เฮาเบอร์ใดบันเบอร์โทรโทรติดต่อย่ำเพิ่นอยากผสมพันธุ์
อ่าศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สามสองสามแปด
สามสองสามแปดซื้อไว้จังไดเฮาซื้อไว้จังได
อ่า สามสิงห์กวินฟาร์มค่ะ
จังเกาะ
สามสิงห์กวินฟาร์ม
สามสิงห์กวินฟาร์ม
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอัน อยากได้อันไปเฮ็ดพ่อพันธุ์พี่น้องสมเอาท่ายาทเพิ่น ลูกภูพญาเพิ่นว่าพี่น้อง พุ่นน่ะขนาดมันถ้าได้อายุแค่ได้สองปีนึงพี่น้อง เพิ่นสมเทละสองพันพี่น้องเพิ่นประกันจนติด ผู้ใดอยู่แถวใกล้ๆแถวอันอันอันนั้นหนองไผ่เนาะ
ครับ
แถวหนองไผ่อำเภออำเภอสว่างบ่ฮึ
อำเภอสว่างเขตเขตอำเภอสว่าง
เขตอำเภอสว่างนี่พี่น้อง แต่ว่าต้องเอามาสมเองหรือเขาออกนอกพื้นที่อยู่
ก็แล้วจะคุยกันครับ
โอ้หันผู้ใดอันมาบ่ได้ก็ออกไปอยู่มันบ่
ครับออกไป
มีรถแก่ไปผสมถึงที่เนาะ
มีค่ารถเนอะพ่อออกไปก็มีค่ารถนั่นแหละค่ะ
ต้องอ๋อต้องมีค่ารถเนาะ
ปาน้ำมันเนี่ย
ถ้าเขามาในที่นี่คืออัน
สองพันครับ
คือสองพันพี่น้องสมจนติด แต่ว่าหันออกสถานที่ก็คือบวกค่ารถพี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้ออยาก ได้เป็นทายาทเพิ่นเพิ่นว่าสิเริ่มสมวันที่ปีหน้าบ่หรือ
เอาแล้ว
สิ้นปีนี่แหละค่ะพ่อ
เพราะสิ้นปีน่ะสิ้นปีมันสิ
โอ้สิ้นปีเกี่ยวเขานี่เนาะ
ค่ะ
ครับเกี่ยวเขามันสิได้สองปีกว่า
เกี่ยวเขาแล้วนี่พี่น้องหลังปีใหม่นี่นะเพิ่นสิเปิดผสม ผู้ใดอัน จากสมก็มาเบิ่งตัวเป็นๆมาก่อนก็ได้เนาะ
ครับมาเบิ่งมาส้มโตก่อน
มาเบิ่งความใหญ่มันพี่น้องมาเบิ่งความใหญ่ๆมันสักก่อนว่ามันใหญ่เพราะเอาเฮ็ดพอพันธุ์บ่จังมาเบิ่งก็ได้จังมาสมพี่น้อง
มักแต่ว่าสม
แต่ว่าผมว่าน่ะมัน หาบ่ได้แล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ว่ามันสร้าง ขนาดอายุมันแค่อัน สองปีนึง นี่ผู้มาให้ราคาละไปนี่
เพิ่นมาจีบทางอันลพบุรีเพิ่นมาจีบไว้
เออ เออ
เพิ่นมาจีบให้ห้าแสนแต่ทางชลบุรีเพิ่นมาจีบเพิ่นให้อีกหกแสนค่ะ
โอ้ ราคานี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
<laughs>
โอ้มันใหญ่พี่น้อง อืมเขาไปได้มาแต่ไสละที่แรกมัน
อ่า ได้มานำอาจารย์
จานทั้งไหน
ได้มานำอาจารย์ทาง ใกล้ๆทางเพิ่นเชียงนี่แหละค่ะ
โอ้แถวบ้านแถวบ้านพ่อเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะแถวบ้าน
เพราะว่าควายภูพญาเพิ่นอยู่อัน
บันเชียงค่ะพอบันอยู่บันเชียงค่ะ
บ้านเชียงบ่บ้านกำเนิดเพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นตกไปอยู่ไสแล้วตามอัน
ก่อนนี้
ยินข่าวเพิ่นบ่ภูพญานี่อยู่หั่นอยู่บ่
ยังอยู่อยู่ค่ะยังอยู่บันเชียงค่ะ
โอ้ยังอยู่อยู่เนาะ นี่พี่น้องลูกเพิ่น แม่เพิ่นเป็นสายใดแม่เพิ่น
แม่เพิ่นนั่นเป็นลูกดาวซีพีค่ะ
โอ้แม่ลูกดาวซี่พี่ พ่อเป็นภูพญาพี่น้อง โอ้พี่น้องมาหน่อยๆเด้
ตาเพิ่นเป็นดาวซีพี
บ่ โอ้เขางามพี่น้องเขาพ่อมันไหม พี่น้องเด้อ เพิ่นว่าสิรับสมรับเปิดผสมสิ้นเดือนนี่ล่ะ พี่น้องผู้ใดเลี้ยงควายให้อยากได้ท่ายาเพิ่นละมาโลดพี่น้อง บ้านน้องไผ่เด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อมาตามเบอร์โทรแล้วพี่น้องสามสิงห์ยังก็
สามสิงห์กวินฟาร์ม
สามสิงห์กวินฟาร์มพี่น้อง
ชื่อเฟซบุ๊ก
เออเฟซบุ๊กเนาะเข้าไปในเพจเบิ่งในเพจเพิ่นเฟซบุ๊กเพิ่นก็ได้พี่น้อง
ค่ะ